ผู้พูด เด็กหญิงมินตราตุ้มทอง เรื่อง ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยพลังความรับผิดชอบ เตรียมพูด เด็กชายสิริพงษ์เลี้ยงบุญเลิศชัย
เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านคณาจารย์ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กำสวนสุด โซซัดประวัติศาสตร์ มัจจุราชเขย่าโยกโลกขยื่น ดูเวิงว้าง วังเวงเหวงเหวงเยียน โลกปนเปื้อนด้วยโควิด พิษรุนแรง จากคำประพันธ์บทนี้ชี้ให้เห็นว่าไวรัสอุบัติใหม่คือมหันตภัยของมวลมนุษยชาติ นักประวัติศาสตร์กล่าวว่า สงครามโลกครั้งที่สามได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นก็คือสงครามมหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่มีความอยู่รอดของมวลมนุษยชาติเป็นเดิมพัน จากกระสุนดินดำสู่ไวรัสอุบัติใหม่ จากรถสายพานตีนตะขาบสู่รถพยาบาลกู้ชีพ จากควันไฟของขีปนาวุธสู่ควันไฟบนเชิงตะกอน เราพึงร่วมใจต่อต้านมหันตภัยโควิด สิบเก้า ด้วยพลังความรับผิดชอบต่อชีวิต ต่อโลกของเราดังนี้ ภาครัฐพึงจัดหาวัคซีนที่ทรงประสิทธิภาพ ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ ครอบคลุมทั่วทุกบุคคล ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ ทำงานในด้านเชิงรุก อย่าเน้นที่การตั้งรับ เพราะการตั้งรับนั่นก็คือการพ่ายแพ้ ทุกหน่วยงานพึงทำงานแบบบูรณาการ ประสานความร่วมมืออย่างทันท่วงที เพื่อกำจัดมหันตภัยแห่งชีวิต โควิด สิบเก้า ภาคเอกชนพึงให้ความร่วมมือกับภาครัฐ เราอยากเห็นเจ้าสัวใจบุญ นายทุนใจดี เศรษฐีใจงาม มีความโอบเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์ที่มากกว่านี้ ด้วยการบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมทั้งเครื่องเวชภัณฑ์ บริจาคปัจจัยสี่ในการดำเนินชีวิต ให้ผู้อัตคัดขัดสน ก็จะเป็นบุญอย่างเต็มล้น เป็นกุศลอย่างเต็มปรี ภาคประชาชนพึงดูแลตนเอง โดยการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ในช่วงวิกฤตโควิด เศรษฐกิจโคม่า สิ่งที่จะต้องมีให้มากกว่าสตางค์ก็คือสติ ชีวิตที่ขาดสตางค์ก็ยังไม่พังเท่ากับขาดสติ สติจะเป็นเครื่องมือที่คุ้มครองป้องกันเรา ให้ก้าวผ่านมหันตภัยแห่งชีวิตโควิด สิบเก้า ได้ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ สงครามโลกทุกครั้งที่ผ่านมา ยังละเว้นศาสนสถาน โรงพยาบาลและสถานศึกษา แต่สงครามโควิด สิบเก้า ไร้ความปราณี พร้อมที่จะหยิบยื่นความตายให้แก่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนบาปหรือนักบุญ นายทุนหรือยาจก วณิพกหรือคีตศิลปิน เราจะหยุดวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยดวงจิตที่รับผิดชอบ ดูแลตนเอง ดูแลเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก มารวมพลังหยุดวิกฤตโควิด สิบเก้า ก่อนที่วิกฤตโควิด สิบเก้า จะหยุดเรา